ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ คะแนนความสามารถเด็กปืน เกมรุกจืดสนิท ปืนใหญ่โดนสเปอร์เผาเครื่อง 0-1 ส่งท้ายทัวร์เอเชีย ดาวิด ราย่า 6 คะแนน การเสียประตูท้ายครึ่งแรกรายาก็มีส่วนรับผิดชอบด้วย เพราะเลือกเล่นจังหวะเสี่ยงไปหน่อย จ่ายยัดให้ไมค์ที่อยู่ในวงล้อมผู้เล่นสเปอร์ พอเสียประตูเจอยิงสวนรายาที่ออกมาไกลกลับไปป้องกันไม่ทัน ครึ่งแรกจังหวะเตะมุมของสเปอร์2หนถูกผู้เล่นสเปอร์มาก่อกวน จนขึ้นไปเล่นบอลไม่ได้ ก็หวาดเสียวจะโดนอยู่เหมือนกัน ครึ่งหลังแทบไม่มีอะไรต้องทำวิลเลียม ซาลิบา 7.5 คะแนน ครึ่งแรกพอไม่มีตัวคุมจังหวะตรงกลางกลายเป็นซาลิบาที่ต้องขึ้นมาเป็นตัวแจกจ่ายบอลแทน มาตรฐานของซาลิบายังดีเหมือนเดิม ทดเจ็บที่สเปอร์เจอสวนกลับ ก็ยังเป็นซาลิบาที่ไปตัดจังหวะสุดท้ายได้ทัน ยาคุบคีวิออ 6.5 คะแนน แนวรับวันนี้หายไปเยอะ คีวิออเลยได้สตาร์ตตัวจริง ผลงานถือว่าทำได้ดีเลยสำหรับคีวิออ มีจังหวะบล็อกลูกยิงของคูดุส และไม่มีข้อผิดพลาดอะไร ไมริสเกลลี่ 6 คะแนน ต้องดวลกับคูดุสปีกตัวใหม่ของสเปอร์ สมาธิกับเกมก็ดูดีขึ้นกว่า 2 นัดแรกหน่อย แต่ช่วงท้ายครึ่งแรกจังหวะที่เสียประตูให้สเปอร์ ไมไปโดนตัดบอลกลางสนาม แต่จังหวะนี้มันควรจะฟาวได้เหมือนกัน เพราะโดนริชาร์ลิซอนเข้าเตะข้อเท้าจากด้านหลัง แต่กรรมการไม่เป่า เบนไวท์ 6 คะแนน ก็มีถูกกดดันจากเกมรุกของสเปอร์อยู่บ้าง แต่ก็ไม่ถือว่าเจอกดดันอะไรหนักมาก นานๆมาสักทีจังหวะเติมเกมรุกก็พอมีบ้าง แต่มันก็ไม่ค่อยลงตัวกันสักเท่าไหร่ คริสเตียนนอร์การ์ด 6 คะแนน นอร์การ์ดเหมือนจะเป็นคนที่ทำหน้าที่เบรกเกมชะลอเกม รอเก็บบอลจังหวะ 2 ใน job เท่านี้ถือว่านอร์การ์ดก็ทำได้ตามหน้าที่ แต่เขาไม่ใช่คนที่ขึ้นมาคุมจังหวะเกม และไม่ใช่คนที่พักบอลตรงกลางทำให้การลำเลียงบอลดูไม่ค่อยต่อเนื่องสักเท่าไหร่เดแคลน ไรซ์ 5.5 คะแนน ไรซ์ในการทัวร์ pre-season ที่เอเชียดูฟอร์มยังไม่เข้าที่เข้าทางเลยตลอด เราเห็นไรซ์เสียบอลง่ายๆหลายครั้งเลย และจะสนับสนุนเกมรุกดูเบามาก มาร์ตินโอเดการ์ด 5.5 คะแนน พยายามจะปั้นเกมในพื้นที่สุดท้ายแต่บางครั้งเร่งจังหวะเกินไปหน่อย จนกลายเป็นจ่ายบอลกันพลาด จังหวะได้ลุ้นสับไกลก็ไม่ผ่านบล็อกแนวกองหลังสเปอร์ บูคาโย่ ซาก้า 5.5 คะแนน ซาก้าเลี้ยงไม่ผ่านเหมือนกันเมื่อเจอกับ 2-3 ด่านของสเปอร์ที่ขวางหน้าอยู่ หลายครั้งที่พยายามฝืนกลายเป็นเสียบอล เกมรุกดูน่าห่วงในวันที่ฝั่งขวาไม่มา เกมบุกของอาร์เซนอลไม่มีอะไรน่ากลัวเลย กาเบรียล มาเตลลี่ 5 คะแนน ฟอร์มก็ยังไม่กระเตื้องขึ้นจาก 2 เกมแรกใน pre-season มาเตลลี่แทบจะกดดันอะไรแนวรับสเปอร์ไม่ได้เลย จังหวะ1-1 ไม่มีความอันตรายเลย ไคฮาแวต 5.5 คะแนน การจับบอลแรกแล้วจะไปเล่นต่อในกรอบเขตโทษของฮาแวตไม่ได้เปรียบเลย ครึ่งแรกโอกาสใกล้เคียงสุดที่ได้ขึ้นมงแต่ไปติดบล็อกผู้เล่นสเปอร์ ครึ่งหลังตั้งให้มาร์ตี้ได้ยิงแต่ซัดข้ามคานออกไป ตัวสำรองเลนโดทอสซา 6 คะแนนนาทีที่ 68 แทนมาเตลลี่ ลงมาเป็นตัวสำรองแต่ทอสซาก็อยู่เล่นได้ไม่จบเกม เขาดูเหมือนจะมีปัญหาบาดเจ็บจนเล่นต่อไม่ไหว มาตินซูบิเมดี้ 6 คะแนนนาทีที่ 68 แทนนอร์การ์ด pre-season ที่เอเชียค่อนข้างน้อยที่ 3 กองกลางตัวจริงจะได้ลงมาเล่นด้วยกัน 2 เกมอุ่นเครื่องส่งท้ายควรต้อง set up แดนกลางกันได้แล้ว มิเกล เมริโน่ 6 คะแนนนาทีที่ 77 แทนไรซ์ วิกเตอร์ โยเคเรส 6 คะแนนนาทีที่ 77 แทนฮาแวตเพิ่งลงซ้อมกับทีมไปได้แค่ 2 ครั้งก่อนเกมได้ลงมาในช่วง 10-15 นาทีสุดท้ายมีจังหวะเก็บบอล2แล้วไหลคืนมาให้ซูเบเมดี้ได้ยิงเราก็ยังไม่ได้เห็นอะไรจากเขามากคงต้องรอดูในเกมกับบียาร์เรอัลและแอตเลติกบิลเบา แม็กซ์ดาวแมน 6 คะแนนนาทีที่ 77 แทนซาก้าคริสเตียนมอสเกล่า 6 คะแนนนาทีที่ 77 แทนคีวิออประเดิมสนามเกมแรกให้กับอาร์เซนอลลงเล่นตรงตำแหน่งเซนเตอร์ฝั่งขวาทำให้ซาลิบาขยับมาเล่นเซนเตอร์ซ้ายแทนหน่วยก้านถือว่าได้อยู่แต่มอสเกล่าก็ยังไม่ได้โดนทดสอบอะไรมากสเปอร์ถอยลงไปตั้งรับกันหน้าประตูทั้งทีมโอเล็กซานเดอร์ซินเชนโก้ 6 คะแนนนาทีที่ 77 แทนไมล์ริสเนลสัน 6 คะแนนนาทีที่ 85 แทนทอสซา พี่ต้ามองบวกปืนปรีซีซั่นดีเกินคาดมิเกล อาร์เตต้ากุนซืออาร์เซนอลพอใจการเตรียมทีมปรีซีซั่นกำลังเป็นไปได้ด้วยดีกว่าที่คาดหวังพร้อมเชื่อมั่นความพ่ายแพ้อุ่นเครื่องต่อท็อตแนมฮอสเปอร์ 1-0 จะช่วยพวกเขาเข้าใจสิ่งที่ต้องทำมากขึ้นดาร์บี้แมตช์ลอนดอนเหนือณประเทศฮ่องกงวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาปืนใหญ่โดนไก่เดือทองยิงนำท้ายครึ่งแรกไม่สามารถทวงคืนผมมองโลกในแง่ดีสุดๆอาร์เตต้ากล่าวหลังเกมทุกอย่างที่เห็นตลอด 10 วันทำให้ผมมีกำลังใจมากตอนนี้เรามาไกลกว่าที่ผมคาดหวังไว้ในหลายจุดเกมนี้เราได้ผลการแข่งขันที่ไม่ต้องการแต่ผมคิดว่ามันจะเป็นเรื่องดีมากเช่นกันเราได้เข้าใจความแตกต่างที่จะทำให้คุณเป็นผู้ชนะเราต้องควบคุมปัจจัยเหล่านั้นวันจันทร์หน้าเราจะเริ่มกันใหม่เราเหลืออีก2เกมที่ยอดเยี่ยมในเอมิเรตส์เพื่อเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับเริ่มซีซั่นที่โอลด์แทรฟฟอร์ดทัวร์เอเชียก่อนหน้านี้ปืนใหญ่ยังคว้าชัยเหนือเอซีมิลาน 1-0 และนิวคาสเซิล 3-2 ทั้ง 3 เกมและโดยเฉพาะวันนี้ช่วยแสดงให้เราเข้าใจสิ่งที่ต้องทำโค้ชชาวสเปนกล่าวต่อผมพอใจกับสิ่งที่ได้เห็นในส่วนใหญ่แต่เรายังขาดความแม่นยำในบางจังหวะที่จะปลดล็อกผลการแข่งในแง่ทัศนคติความกระหายและระดับโครงสร้างของทีมแล้วมันยอดเยี่ยมมากเราแค่ต้องยกระดับต่อไปในแง่ผลงานส่วนตัวเรามี2เป้าหมายในการทัวร์คือการเตรียมตัวให้ดีที่สุดและเชื่อมต่อกับผู้คนของเราที่นี่แน่นอนเลยเราทำตามเป้าหมาย ริชาอวดรางวัลเจอกาเบรียลโพสต์สวนริชาริซอนหอกตัวแสบท็อตแนมฮอสเปอร์โพสต์รูปรับรางวัลจากนัดอุ่นเครื่องแท็กชื่อกาเบรียลมากันเยสเจอกองหลังอาร์เซนอลลงรูปรางวัลในเกมแข่งจริงถึง3สมัยตอบโต้ลอนดอนดาร์บี้แบบกระชับมิตรวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาไก่เดือทองเฉือนปืนใหญ่อดีตร่วมเมือง 1-0 โดยป๊าบซายิงตัดสินนาทีที่ 45 ริชาริซอนอยู่ในสนาม 63 นาทีแล้วหลังแข่งถ่ายรูปรับรางวัล Man of the Match พร้อมแท็กชื่อมากันเยสกองหลังเพื่อนร่วมชาติผู้บาดเจ็บไม่มีส่วนร่วมในเกมล่าสุดไปด้วยมากันเยสกำลังเรียกความฟิตตอบโต้โพสต์รูป Man of the Match ของตัวเองบ้างแถมมีถึง 3 ชิ้นล้วนเป็นเกมพรีเมียร์ลีกที่แข่งเจอสเปอร์อย่างไรก็ตามหลังจากนั้นไม่นานริชาร์ลิซอนลงอีกโพสต์เป็นรูปชูถ้วยแชมป์ยูโรปาลีกคาดว่าสวนกลับมากันเยสที่ไม่เคยคว้าแชมป์ระดับเมเจอร์กับอาร์เซนอล หลุยส์ ซาฮาอดีตกองหน้าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดออกโรงหนุนหลังธีเรอองรีกลับมาคุมทีมเก่าอย่างอาร์เซนอลในอนาคต ซาฮามองว่าอองรีมีทั้ง passion ในเกมฟุตบอลและความเข้าใจเกมในระดับสูง ซึ่งเพียงพอแล้วที่จะทำให้เขาเหมาะกับตำแหน่งกุนซือของปืนใหญ่แทนที่มิเกลอาร์เตต้าในวันข้างหน้าอาร์เตต้าเข้ารับงานคุมทีมตั้งแต่เดือนธันวาคม 2019 และสามารถสร้างความมั่นคงให้กับทีมได้ในระดับหนึ่งพร้อมคว้าแชมป์ FA คัพในฤดูกาลแรกที่คุมทีมแต่แม้จะทำผลงานได้ดีและพาทีมขึ้นมาลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกได้อย่างสม่ำเสมอในช่วง 3 ฤดูกาลหลังสุดแต่ก็ยังไม่สามารถคว้าแชมป์ลีกได้สักครั้งจบอันดับ 2 มาตลอด แม้อาร์เตต้าจะได้รับคำชมในเรื่องการพัฒนาแข้งดาวรุ่งและการสร้างแนวทางการเล่นที่ชัดเจนแต่แฟนบอลบางกลุ่มก็เริ่มรู้สึกอึดอัดเพราะทีมไม่มีแชมป์เพิ่มเลยตั้งแต่ปี 2020 และเริ่มมีเสียงเรียกร้องว่าบางทีการเปลี่ยนแปลงในตำแหน่งกุนซืออาจเป็นจุดเปลี่ยนที่ทีมต้องการ ในฐานะฮีโร่ของยุคทองอาร์เซนอลอองรีคือชื่อที่แฟนบอลผูกพันที่สุดเขาลงเล่นให้กับทีมตั้งแต่ปี 1999 ถึง 2007 และกลับมาอีกครั้งในปี 2012 ลงสนามไปทั้งสิ้น 377 นัด ยิงไป 228 ประตูกับอีก 101 แอสซิสต์พาทีมคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก 2 สมัยและ FA คัพ 3 สมัย และเกือบได้บัลลงดอร์ในปี 2003 อีกด้วย ผมอยากเห็นอองรีได้คุมทีมในพรีเมียร์ลีกนะผมว่าเขาสมควรได้รับโอกาสเขารักฟุตบอลมากและหลายคนยังไม่เคยได้โอกาสเท่าเขาเลยบางคนเลิกเล่นแล้วได้งานใหญ่ทันทีผมไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเพราะอะไรอองรีเองก็มีประสบการณ์แล้วนะเขาพัฒนาขึ้นเยอะตอนคุมทีมชาติฝรั่งเศสอยู่ 21 ถึงแม้จะไม่ได้แชมป์แต่ความรู้ของเขานั้นสุดยอดจริงๆและผมหวังว่าจะได้เห็นเขาคุมอาร์เซนอลในสักวันหนึ่งซาฮากล่าวกับบอยสปอร์ตอย่างไรก็ตามแม้จะมีโปรไฟล์นักเตะที่หรูหราแต่เส้นทางการเป็นโค้ชของอองรียังไม่ราบรื่นนักเขาเริ่มต้นคุมทีมอาชีพครั้งแรกที่ RS Monaco ซึ่งผลงานไม่ดีนักก่อนย้ายไปคุมมอนทรีออลในเมเจอร์ลีกและเคยทำงานเป็นผู้ช่วยโค้ชทีมชาติเบลเยียม ล่าสุดเขาได้รับหน้าที่คุมทีมชาติฝรั่งเศสชุดU21 และชุดโอลิมปิกแม้จะไม่สามารถพาทีมคว้าแชมป์ได้แต่ผลงานของเขาก็ได้รับเสียงชื่นชมไม่น้อยเช่นกัน วิ่งขายไปทั่วทีมโยเคเรสแฉสปอร์ติ้งตัวการทำดีลวุ่นตัวแทนของวิกเตอร์โยเคเรสกล่าวหาสปอร์ติ้งลิสบอนว่าพยายามสร้างความยุ่งยากในดีลของหัวหอกสวีเดนโดยการเสนอโอกาสให้หลายๆสโมสรได้เซ็นสัญญากับกองหน้ารายนี้ก่อนอาร์เซนอลทีมของมิเกลอาร์เตต้าบรรลุข้อตกลงมูลค่า 64 ล้านปอนด์เพื่อเซ็นสัญญากับดาวเตะวัย 27 ปีเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาหลังการเจรจากับทีมแชมป์โปรตุเกสมานานหลายสัปดาห์สปอร์ติ้งได้ปรับเงินโยเคเรสเป็นเงิน 350,000 ยูโรซึ่งเป็นเงินค่าเหนื่อยทั้งหมดของเขาในเดือนกรกฎาคมจากการที่เขาปฏิเสธที่กลับมารายงานตัวเพื่อฝึกซ้อมช่วงปรีซีซั่นเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมา นอกจากนี้สปอร์ติ้งยังไม่พอใจที่ฮาซานเซตินคายาเอเย่นของโยเคเรสออกมาเผยถึงค่าตัวของกองหน้ารายนี้ก่อนตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์จะรูดม่านเปิดฉากขึ้นอย่างไรก็ตามโจนาธานซาวเกียสซึ่งทำงานร่วมกับเซตินคายาในการดูแลโยเคเรสยืนยันว่าอาร์เซนอลเป็นจุดหมายปลายทางแรกของแข้งในความดูแลพวกเขามาเสมอแม้ว่าสปอร์ติ้งจะพยายามดึงความสนใจจากหลายๆสโมสรก็ตามมันเป็นเรื่องยุ่งยากมากชาวเกียสบอกกับ WTV ของสวีเดน มีข้อตกลงแบบลูกผู้ชายกับผู้ในการกีฬาคนก่อน ถ้าฮูโก้ วีอาน่ายังอยู่ที่สปอร์ติ้ง ข้อตกลงคงเสร็จสิ้นภายใน 1 ชั่วโมง ทุกอย่างถูกเขียนไว้แล้วแต่เราไม่มีเวลาที่จะเริ่มต้นกระบวนการต่อสู้ทางกฎหมาย ผมไม่เข้าใจเลยว่านักเตะที่ยิงประตูได้มากมายและพาทีมคว้า 3 แชมป์จะไม่คู่ควรกับการได้รับความเคารพมากกว่านี้ได้อย่างไร ความเสียสละของเราเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้ข้อตกลงนี้เกิดขึ้น พวกเขาเสนอโยเคเรสให้กับเรอัลมาดริดพวกเขายังเป็นข่าวหน้าหนึ่งกับแมนยูไนเต็ดแต่กับอาร์เซนอลพวกเขากลับมีเงื่อนไข วิกเตอร์ไว้วางใจโปรเจกต์ของฮาซานเซตินกายาเอเย่นเสมอ พวกเขาตกลงที่จะย้ายไปเล่นในลีกที่มีความกดดันน้อยกว่า ยังทีมจากโปรตุเกสเพื่อคว้าแชมป์และกลับสู่พรีเมียร์ลีก ในเวลานั้นมีสโมสรในพรีเมียร์ลีกที่สนใจเขาอยู่แล้วถึง 7 สโมสร หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ